ลวงโลกไม่จริงค่ะโกหกไม่เพิ่มแล้ว
ไม่เพิ่มแล้ว เหรอ
เอาทำไมล่ะอยู่ดีก็ไม่เพิ่มซะงั้น
ฮะ ฉันน่ะอยากดูรายการป้าโรสพอต่อจากเราเนี่ยจะมีเวอร์ไวบอสรายการป้าโร
อ๋อ
อ๋อ
สกิติมาณถลางคุณแม่เขาจะมาจัดต่อให้คุณแม่เขาทำเพราะคุณแม่เขาแซ่บอยู่
อ๋อ จริง
เป็นเรื่องราวรอบโลกนะคะตอน
นะ
นั่นแปลว่าต่อไปนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราเจอกัน
เช้า
6:55 แล้วจบกี่โมง
จบ
นั่นน่ะยาวไปอ่ะ
ยาว
เกือบครึ่งอ่ะเกือบครึ่ง
เวียนหัวอยู่
ไม่ต้องไปช่องอื่นไม่ต้องไปช่องอื่น
ไม่เวียนเหียน
ช่วงจูนอยู่
ไม่ต้องไปช่องอื่นก็
แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งวันศุกร์เมื่อคนที่เปิดดูช่วงปีใหม่หลายคนก็งงๆเฮ้ยมันโผล่มาวันศุกร์อีกแล้ว
แซ่บ
หลายคนก็เจอทักชันที่เชียงใหม่ก็บอกคุณบอยเมื่อคืนได้ดูนะคะวันศุกร์อยู่ดีๆก็โผล่มาเหมือนผีเลยค่ะไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ไม่ได้แจ้งตรงไหนฉันก็ยังไม่รู้ล่วงหน้าเหมือนกันฉันก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าเหมือนกัน
บอกไปสิว่ารู้ล่วงหน้าเท่าไหร่
ฉันรู้ล่วงหน้า2 วันฉันบอกแล้วไงว่าใครไม่พร้อมเรา3คนพร้อม
เหรอ
เพราะเราคือสาวเสียบค่ะ
เพราะเราเป็น สาวเสียบค่ะเราพร้อมเสียบเลย
เว้นไปคนหนึ่งเหอะ แหมจริง
อ่ะเสียบกันยังไงก็ไม่รู้นะฮะได้ลูกเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปได้ลูกแจกกระเป๋าก่อน
อ่ะ
ปีใหม่เราก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับส่ง SMS มา4ตอง1ตอง3 4 1 1 1 3 3 3นะครับส่งมาตรงกับลำดับที่14กับ30รับไปเลยกระเป๋าตกมันส์บันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าครับผม
วันนี้เช้านี้เราแจก2ใบค่ะก่อนหน้านี้แจกกัน200กว่าใบนะ
เดี๋ยวรอให้เขากลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกระหน่ำแจกเต็มที่
วันนี้เริ่มทำงานแล้วต้องกลับมาแล้วแล้วพูดถึงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หยุด ยาวๆใช่ไหม
เปิดมานะฮะสดวันแรกของเราเนี่ยต้องบอกว่าดีใจกับ2ครอบครัวด้วยนะฮะได้โซ่ทองคล้องใจช่วงต้นปีครอบครัวแรกนี่
น่ารักมาก
ต้นปีจริงๆนะฮะต้นปีแล้วก็เป็นตามเขาเรียกอะไรเลิกยามที่ตั้งใจเลยเลิกดีนะฮะ 4:48 นะฮะคุณแม่แอปเนี่ยก็ให้คุณหมอลงมีดผ่าน้องคลอดออกมา1
โอ้โห
มกราคม 2558 พอดี
อ้าวทำไมคุณพ่อไปนอนอยู่บนเตียงแทนคุณแม่ซะละนะ
น่ารักนะ
เห็นไหมล่ะ
นะดูเขาบอกว่าหน้าตาของลูกเนี่ยนะฮะได้คุณสงกรานต์มาเลยนะฮะ
ใช่คุณ
เลิกดีก็คือ 4:48 น.แล้วก็ตั้งชื่อน้องเบบีคนนี้ว่าน้องปีใหม่ค่ะ
ไม่ มีชื่ออื่นที่จะตั้งเลยล่ะเพราะว่ามันยังไงจะชื่อนิวเยียเหรอ
นั่นก็คือนางสงกรานต์ไปแล้วไงแล้วลูกสาวใช่ไหมก็น้องปีใหม่
พ่อสงกรานต์
แล้วบ้านนี้นะเขาพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะ
เฮ้ยที่ผมดูนะลูกไปผมไปกลายไปคล้ายคุณปู่นะคุณไพวงศ์อ่ะ
โอ้โห
จริงๆผมไม่ดู
ขนาดนั้นเลย
จริงว่า
ผมแวบแรกผมเห็นหน้าไปเหมือนคุณปู่
ก็ตัวน้องแอปยังบอกเองเลยบอกว่าเนี่ยสำเนาถูกต้องก๊อปปี้กันมาเป๊ะเลยนะฮะคือก๊อปปี้คุณสงกรานต์มาเลยนะฮะไม่มีเขาคุณแอปเลยแม้แต่นิดเดียว
แม่บอกว่าฉันตั้งท้อง9 เดือนเหนื่อยแสนเหนื่อยดูแลอย่างดีแต่ไม่มีอะไรเหมือนฉันสักอย่างนอกจากเพศอย่างเดียวที่เหมือนแม่นะเป็นเพศหญิงนะฮะ
โอ้ นะ
แต่เขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยถ้าหน้าเหมือนคุณพ่อเนี่ยจะสวยวาสนา
และ
อ๋อนี่ดูสิเห็นไหมเหมือนอาตีซะว่านึกซะว่าเหมือนคุณสงกรานต์ตอนเด็กๆหน้าอย่างนี้
ดี น่ารักมากอ่ะ
คือบ้านนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะให้ทายาทของเขาเนี่ยนะฮะออกมาในช่วงเทศกาลทุกปีเพราะจากนี้ไปอีก4
เลย
เดือนคุณแม่เนี่ยนะฮะพักมดลูก4 เดือนฮะจากนั้นนะเตรียมปรึกษาหมอแล้วก็ปั๊มใหม่เลยเพราะว่าตั้งใจให้น้องลูกคนที่2ของครอบครัวคุณแอฟคุณสงกรานต์เนี่ยคลอดช่วงตรุษจีนปีหน้าพอดี
แล้วชื่ออะไรอ่ะชื่อตุ๊จีนเนี่ย
ชื่อน้องตรุษ
เดี๋ยวตรุษ
ก็ไม่แน่นะเพราะอย่าลืมสิก็มีปีใหม่มีสงกรานต์ก็ตรุษจีนเราว่าเก๋ดีออกนะชื่อน้องตรุษจีนน่ารักนะ
มีสงกรานต์ แล้วก็ต่อ คนต่อไปก็วิสาขะ มาฆะ
มีเคยม
วันเพ็ญลอยกระทง
ี น้องรู้จักก็ชื่อมาคะเหมือนกันเพราะเกิดมาคะไง
เหรอไม่แล้วเจ๊นี่ชื่อเกิดฮาโลวีนมาชื่อฮาโลวีน
เจ๊แหม่มไม่ได้เกิด
ทำไมหน้าฉันสวยเป็น
เจ๊แหม่มไม่ได้ชื่อไม่ได้เป็นฮาโลวีนแต่หน้าเป็น
สวยไง ชื่ออะไร อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะแม่
อีกครอบครัวหนึ่งแต่เล่าสิ
นะ ครับผมก็อีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นในคู่รักวัยรุ่นนะครับก็แบงค์อธิกิจนะครับพริ้งพร้อมนะครับหรือว่าแบงค์แบล็กวานิลานะครับแล้วก็ไอซ์นะครับลูกนักคอมชวนชื่นเนี่ยก็คลอดทายาทคนแรกนะครับก็ได้ลูกสาวเหมือนกันนะครับชื่อว่าน้องนิลานะครับหรือว่า
นิลา
ย่อมาจาก
แบล็กวานิลา
คล้ายๆกับแบ็ควานิลาเป็นวงดนตรีของพ่อ
เด็กหญิงรินวรานะครับไพบูลย์รัตนกิจนะครับก็คลอดเมื่อวันที่4มกราคมนะครับคลอดเมื่อวานนี้เองนะครับก็เวลา 7:39 น.น้ำหนัก 3,200 กรัมนะครับพ่อแบงค์นะแหมเห็นแมนๆแบบนี้ไม่กล้าเข้าห้องคลอดกลัว
แหมเธอ
กลัวเลือดกลัวเลือด
ไม่บางคนนะต้องอธิบายอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคือพ่อหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าไปห้องคลอดแต่สุดท้ายหลายๆคนก็ไปเป็นภาระให้กับพยาบาล
เป็นลม
ใช่เธอรู้ไหมว่าแพ็กเกจเวลาให้คุณพ่อเข้าไปดูคุณแม่ในห้องผ่าตัดเนี่ยแพ็กเกจจะแพงกว่าและคนบอกอะไรวะฉันแค่เข้าไปดูลูกกับเมียฉันจะคลอดออกมาเนี่ยนะฮะทำไมต้องคิดเงินแพงขึ้นตั้ง 10,000
โอ้โอ้ เอาต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
มาเจ๊ไหม
โรงพยาบาลว่าไงรู้ไหม
ค่าชุดค่าเชื้อ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะว่าต้องมีพยาบาลดูแลเธอไงเพราะว่าพ่อเขาบอกว่าเกินครึ่งนะคะ
อ๋อ
เกินครึ่ง
ที่ไปอยู่ในนั้นแล้วเป็นลมอ่ะ
แล้วถ้าไม่เป็นลมต้องจ่ายเงินคืนไหม
ไม่สิเขาต้องดูแลพ่อด้วย
นี่แล้วฉันสงสัยอย่างหนึ่งนะอันนี้ถามเป็นความรู้นะเวลาที่เข้าไปในห้องคลอดเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
เธอมาถามฉันฉันก็ไม่เคยคลอดอีนี่ก็ไม่เคยคลอดแล้วเธอมาถาม
สมมุติว่าฉัน
ไม่รู้
ฉัน
สมมติว่าฉันนั่งขาอย่างอยู่แล้วฉันให้หมออย่างเงี้ยขาฉันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่อย่างแล้ว
เจ๊ไม่ นางสมมุติอะคือนางก็ฝันอยากจะขึ้นขายอย่างอะไรบ้างไง่แหมสมมุติตัวเองอะ
ไม่ใช โอ้ฉันอยากรู้ว่าคนที่เป็นพ่อนะเขายืนอยู่ข้างหลังฉันหรือยืนอยู่ตรงนี้
ใช่ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อนึกว่าไปยืนอยู่มุมเดียวกับหมอไงเพราะเขาถึงเป็นลม
ไม่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ขนาดนั้นเขาอาจจะแบบว่าพอน้องลืมตาปุ๊บถึงเข้าไปก็ได้คือเราไม่เคยเราไม่รู้นะแต่เราเคยฟังพยาบาลเพื่อนเราเมาส์ว่า
ไม่ เราไม่รู้จริง
อ๋อ
บางทีเธอรู้ไหมพ่อบางคนเนี่ยแหมอยากจะไปดูลูกในห้องนั้นน่ะยังไม่ทันเริ่มเลย
เป็นภาระพยาบาล
ไปละ
เป็นลมอ่ะ
แล้วหมอถูกต้องแล้วหมอกำลังอุ้มลูกทำคลอดออกมาหันไปเฮ้ยพ่อเป็นลมวางเด็กแป๊บหนึ่งพยาบาลมาดูลูกหมอไปรักษาพ่ออยู่นี่เป็นลมอยู่บนพื้นเนี่ย
คือไปสร้างความปวดหัวให้กับห้องคลอดเขาว่างั้น
ถ้าไม่พร้อมเนี่ยอย่างแบงค์เนี่ยก็บอกเลยบอกไม่พร้อมกลัวก็แมน
บางคนกลัวเลือดบางคนกลัว
ใช่แต่นี่
เห็นเลือดออกมา
เลือด
เขาลดความกังวลไปเยอะมากเลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคือน้องไอซ์เนี่ยเคยเจอปัญหาคือเป็นซีสที่ปีกมดลูกข้างขวานะฮะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมีลูกยากอ่ะแต่คราวนี้เขารู้สึกว่าพอคลอดลูกได้แล้วลูกออกมาแข็งแรงก็หายห่วงค่ะ
ฮะ ใช่ ครับคุณตาค่อมนะครับคุณ
นะค่อมระวังฟันนิดนึงเดี๋ยวไปเฉาะหลานนะ
นะ
เมาดาเขา
ไม่ก็ได้อุ้มหลานเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สำหรับแบงค์นะฮะก็จะแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่าย 2 โมงที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะก็แสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวคนบันเทิงด้วย
เนี่ยดูเลยคุณพ่อน้องแบงค์พ่อเขาก็ผิวขาวแม่
น่ารัก
ฮะ
ก็ผิวขาวลูกมาตัวแดงแดง สังเกตไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดเด็กออกมาตัวแดงๆเนี่ย
เขาบอก จะคล้ำใช่ไหม
จะขาว
อ๋อฮะแดงจะขาวเหรอ
อ๋อ ไม่ได้แปลว่าโตขึ้นจะคล้ำใช่ไหมอ๋อ
ไม่
อ๋อ
เหรออ่ะก็ยินดีด้วยนะฮะทั้งคุณแอปคุณสงกรานต์และน้องไอซ์แล้วก็น้องแบงค์ด้วยนะฮะ
นี่ประวัติส่ง SMS มานี่บอกว่าได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็แหมก็ช่วงปีใหม่เราก็แจกกันกระหน่ำ summer sale ของเราส่งเร็ว
ใช่เจอหน้าอีฉันยังขอเลยนะฮะแล้วก็เป็นภาระอีฉันนะอีฉันไม่สามารถจะห่อไป10
นะฮะ
ใบได้อีฉันก็ห่อไปที2 ใบนะพอเจอหน้าหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เมื่อวานไปที่สนามบินเชียงใหม่เจอครอบครัวหนึ่งนะฮะเขาก็ดูเขาก็สะกิดกันลูกก็คงไม่กล้าแบบโวยวายโหวกเวกอะไรอย่างเงี้ยเจอเรานะฮะพอคุณแม่หันมาเจอฉันคุณบอยเสียงหลงเลยค่ะก็น่ารักมากแล้วก็บอกว่าชอบคุณ3คนมากเลยนะฮะคุยกันเหมือนไม่เป็นพิธีกรค่ะบอกอ้าวแล้วเหมือนเป็นอะไรล่ะ
อ๋อ
เหมือนคนบ้า
คะ บอก คุณคุยทุกเรื่องเลยเหรอวันก่อนเราเจอพ่อแม่ดาราหลายคนก็ดูเราก็บอกว่าคุณบอยคะบางทีเรื่องบางเรื่องแล้วก็เก็บไว้เป็นความลับในวงการมันก็ได้นะคะไม่ต้องเล่าหมดบอกไม่ได้สิโลกฉันรู้โลกรู้
นี่แล้วเธอรู้หรือเปล่านี่มันก็เลยสอดคล้องกับโพลที่นิด้าโพลเนี่ยไปทำร่วมกับนายเอ็นไง
เจอ เออ
ยังไง
ที่พูดถึงเรื่องของการนำเสนอคนดูต้องการอะไรทั้งละครทั้งดาราทั้งหนังนี่ไง
น่ะ ครับ
คือเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะอสมท NineEntertain รวมไปจนถึงนิด้าโพลนะฮะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเนี่ยได้ร่วมกันทำโพลสำรวจความคิดเห็นของคนนะฮะในกลุ่มตัวอย่างของคนไทยเนี่ยว่าคนไทยคาดหวังอะไรในวงการบันเทิงปีนี้นะฮะโดยสำรวจ 1,250 หน่วยตัวอย่างนะฮะแล้วมีหัวข้อหลายหัวข้อหัวข้อแรกก็คือความคาดหวังของคนไทยต่อละครปีนี้นะฮะเชื่อไหมว่า 66.56% เนี่ยบอกว่าขอให้ช่วยกันทำละครที่ดีเถอะอย่าน้ำเน่ามาก
นั่นแปลว่าคนก็ยังรู้สึกว่าละครทุกวันนี้
แล้วลองลงมา
เดี๋ยว
ยังน้ำเน่าอยู่ป่ะ
อันนี้นะผมเอ๊ะนิดเดียวนะ
โอ้
คือคนตอบเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปดู
โลกสวยอ่ะฉันรู้คือเวลาตอบก็โลกสวยเลยอยากดีๆ
โลกสวยหรือเปล่าเพราะ
แต่ถามว่าดูไหมดู
แล้วเรตติ้งอ่ะมันคือผลวิจัยแบบนี้กับผลวิจัยเมื่อสำลิดแล้วละครออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยมันกลับกันกับผลสำรวจอ่ะ
คือเวลาทำสำรวจอะทุกอย่างดูดีหมดแหละแต่พอเวลาเขาทำจริงๆคนดูไหมไม่ดูเนี่ยคาดหวังละครอะไร1ขอให้เป็นน้ำดี2มีบทประพันธ์ที่ดี3ฉาก
เดี๋ยว คุณหลีหน่อยเดี๋ยวสงสารคอ
ลดฉากสู่สำเร็จประเภทแบบตบจูบนางเอกพระเอกเดินชนกันแล้วก็
เผากระท่อมอะไรลากก็ไปกินกันในกระท่อม
ไม่ช่วงนี้กับกระท่อมจะเผาน้อยลงแล้วเพราะว่าอาหลองไปแต่งงานแล้ว
เนี่ยแล้วข้อสุดท้ายคือให้ใส่ใจกับความสมจริงนิดนึงคือบางทีความสมจริงมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยสุดๆก็คือสิ่งที่อยากเห็นก็คืออยากเห็นละครน้ำด
แล้วมันจริงเหรอ
ี ฮะ
มันจริงเหรอ
คำว่าละครน้ำดีไม่แปลว่าไม่สนุกดิเต็นละครน้ำดีอาจจะต้องสนุกก็ได้ตบจูบก็ได้แต่ขอให้มีประโยชน์หรือเปล่า
นี่ไงเขาถึงบอกนี่ไงฮะที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือคนอยากดูละครน้ำดีแนวสร้างสรรค์สังคมนะฮะให้ความรู้แล้วก็ปลูกฝังทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะฮะ
ครับ
ส่วน อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าอยากให้ลดฉากสูตรสำเร็จมากๆนะฮะอย่างเช่นคู่พระนางล้มทับกันแล้วก็ทำเป็นหอมแก้มกันแล้วในที่สุดก็ได้เสียกันอะไรอย่างนี้นะฮะหรือแม้แต่
เบื่อเนี่ยเหรอ
ตำรวจมาตอนท้ายเรื่องให้โจรกระหน่ำมาทั้งเรื่องตำรวจเพิ่งจะมาโชว์ความสำเร็จและยิงโป้งโจรตาย
อ่า
และอีกอันหนึ่งว่าอะไรนะที่เป็นต้องปีนต้นไม้แล้วก็ว่าไงฮะว่าไงฮะ
นางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายแล้วคนดูก็โง่โง่ไม่รู้เนี่ยนะหรือว่าพระเอกในเรื่องก็โง่โง่ไม่รู้
เป็นปลอมตัว ไม่หรอกแต่ผมเข้าใจอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมไทยมันฝังลึกมายาวนานดูลิเกดูละครอะไรแบบตามโรงตามอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไทยๆอ่ะ
เขาไม่รู้เลยเหรอนางพระเอกไม่รู้เลยเหรอ
แล้วเขาบอกว่าละครเนี่ยในปีนี้อยากให้มีการสร้าง ให้มันดูสมจริงนิดนึงแสงสี reflect เด็กเสิร์ฟเนี่ยก็ให้มาให้ครบไม่ใช่ว่าโอ้โหตัดต่อเป็นผีกระสือเนี่ย CG ยุค 2500 ก็ยังเป็น 2500 เหมือนเดิม
ไม่แต่บางอย่างต้องให้เขานะอย่างละคร จักรวงตอนเช้าอ่ะวิกหมอชิต
อุ้ยเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ไม่แต่บางอย่างอ่ะเป็นความรู้สึกอ่ะเวลาเหาะเหินเดินอากาศมันต้องแข็งๆอย่างนั้นถึงจะมีเสน่ห์นะ
แล้วทุกครั้งที่เราทำโพลนะเจ๊แหม่มกลุ่มตัวอย่างที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยมักจะมีข้อคิดเห็นหรือว่าการแสดงความเห็น
อ๋อ
ในสิ่งที่แตกต่างและน่าสนใจนะอย่างเรื่องนี้เพศทางเลือกบอกว่าอยากเห็นละครไทยพลิกโฉมอย่างรุนแรงแล้วก็สร้างสรรค์ให้ละครเนี่ยมีความสมจริงละเอียดถี่ถ้วนละเมียดละไมโดยเฉพาะพีเรียดอะให้มันดู
สมจริงสมจัง
เนี่ยเห็นไหม ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ย
นะ
ส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้ปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกแล้วก็จริยธรรมเยอะๆ
หรือแม้แต่คนมีครอบครัวเองก็ตามอันนี้สะท้อนให้เห็นนะเขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะอยากจะให้ละครเรื่องนั้นเนี่ยเป็นแนวสร้างสรรค์สังคมมากๆนะฮะโดยเฉพาะการส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมอันดีจริยธรรมอันดีของการมีครอบครัวที่ดีด้วยฮะ
สะ ท้อน ครับไปที่ภาพยนตร์ไทยกันบ้างนะครับ
ก็เหมือนแหละเหมือนกับละครเต็น
เหมือนกันนะครับก็บอกว่าอยากให้มีแต่หนังน้ำดีสร้างสรรค์สังคม 43.20% อันนี้ก็ขอเถียงอีก แล้วหนังที่ดีๆเนี่ยรายได้มันสวนทางกันไหม
หนังฉันเห็นหนังเข้าไปเนี่ยมันดูตลกคาเฟ่เนี่ยโอ้200 300 400 ล้านเนื้อเรื่องเหมือนดูการ์ตูนไปฉากๆมาต่อกันนะ
นี่ไงฉันเพิ่งดูหนังเรื่องตั้งวงอ่ะฉันก็ว่าหนังดี
เอาไปไงเห็นไหม
หนังดี
นะแต่ทำไมไม่ได้ตังค์ล่ะ
แล้วเป็นไง
2 ล้านได้เงิน 2 ล้านแต่หนังที่บอกว่าหนังดีๆได้2
เห็นไหม
ล้านแต่หนังที่บอกว่าโอ้โห ไม่ดีล่ะ
คือประเทศไทยเนี่ยหนังมันสวนทางกันนะคุณผู้ชมนะคือหนังรายได้ดีสังเกตไหมจะไม่ค่อยได้รางวัลนะ
แปลกเนาะ
ก็จะเอาเงินแล้วกล่องล่ะ
คือ เอาถูกอัดถูกลดคนไทยแต่ว่าไม่ได้
นั่นแปลว่าเวลาสำรวจมาแบบนี้เนี่ยคือมัน
เป็น คุณค่านะ
โลกสวยเธอ
ก็เหมือน มันก็เหมือนขัดอยู่เหมือนกันเนาะ
มันโลกสวยมันสโลกสวยแต่ไม่เป็นไรเราก็ให้รู้ไว้ไงว่าความต้องการคนไทยอย่างน้อยสำรวจมาคนไทยก็แยกแยะออกแหละว่าอะไรดีแต่ไม่ดีแต่แยกแยะออกไม่ได้แปลว่าจะไม่ดูนะ
แยกแยะได้
ฮะ
ไม่ดีฉันก็ดูเพราะฉันชอบนะอีกอันนึงอีกหัวข้อหนึ่งที่ทำมาคือความคาดหวังของคนไทยที่มีต่อศิลปินดารานักแสดงในปีนี้นะฮะ 60% นะบอกว่าขอให้ดาราช่วยเป็นแบบอย่างที่ดีกับประชาชนเยาวชนไม่ยุ่งกับยาเสพติดแล้วก็อีก 23% บอกว่าขอให้งดโป๊นิดนึงลดลงหน่อยแล้วก็สุดท้าย ที่เยอะๆเนี่ยนะฮะ 15.44 คือไม่ให้ดาราสร้างภาพแต่นี่อยากบอกคุณผู้ชมอยากให้ดาราเนี่ยนะฮะไม่สร้างภาพบอกเลยว่าถ้าเขาสร้างภาพและเป็นการสร้างภาพที่ดีทำบุญช่วยเหลือคนสร้างเลยค่ะ
จริงจริง
มันอย่างน้อยนะมันก็เป็นตัวอย่างหรือว่าแรงบันดาลใจนะบางทีเนี่ยเคสบางเคสเนี่ยเราเห็นดาราทำเนี่ยนะถึงแม้บางทีอาจจะจริงครึ่งนึงอาจจะบวกแสดงไปอีกครึ่งนึง
เป็นประโยชน์อะ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปเถอะ
คืออย่างนี้ถ้าเธอจะสร้างภาพช่วยคนอื่นนะฮะแล้วสังคมได้ประโยชน์เธอทำ
ใช่ใช่
เนี่ย
และถ้าเธอไม่เหนื่อยเธอทำเชื่อว่าระยะ5ปี7ปี10ปีถ้าเธอคือตัวจริงมันก็จะอยู่ยั้งยืนยงแต่ถ้าเธอเฟกหมายความว่าเธอสร้างอะ
อืม ถูก แป๊บเดียวเขาก็รู้
รู้
แป๊บเดียวก็รู้ไม่พอเธอก็เหนื่อยสิ่งที่เธอทำด้วย
ใช่ ถูกอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของสื่อบ้างนะฮะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นว่าอยากให้สื่อนำเสนอข่าวบันเทิงไปในรูปแบบไหนใช่
คือพวกเราแหละพวกเราด้วย
เขาบอกว่าอยากจะให้นำเสนอข่าวบันเทิงในด้านดีมีสาระแล้วก็เจาะลึก
นี่ไงทำอยู่นี่ไง
เนี่ย อันนี้ไงพูดตรงๆเลย
ก็นี่ไง 54.80 นี่เราทำกันอยู่นี่ไง
อันที่สองเนี่ย
ตีแผ่ความจริงแฉเปิดโปงก็ทำอยู่ไง
ก็
ดารามาถึงเกลียดเราไง 29.84 ต้องการให้เราแฉนะฮะ
ฮะ
แล้วก็คือต้องการให้นำเสนอผลงานเท่านั้นไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยว
อันนี้ก็เถียงอีก
10.24%
คือ
ดูตัวอย่างนะดูยอดวิวใน Facebook NineEntertain ตกมันบันเทิงนะอันไหนที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนี่ยนะ
อ่ะเรื่องผัวผัวเมียเมียทะเลาะกันโอ้โหคนเข้าไปดูเป็นล้านสองล้านไม่ใช่หรือ
โอ้โห แชร์กันเนี่ยโอ้โหอันไหน
ข่าวอาหลอง
โอ้โห
ลูกชายกับเมียใหม่
กี่นาทีวันนั้นน่ะ
ลูกชายกับเมียใหม่ไม่
ไม่ลงรอยกัน
มันว่า มันจะไม่ค่อยลงรอยกันคนดู2 ล้าน40 นาทีคนดู2 ล้านแต่ในขณะเดียวกันนะฮะข่าวดีๆดาราไปทำประโยชน์ได้รับปริญญาเรียนจบด็อกเตอร์หรือเข้าไปช่วยสังคม
ดู300
ดู 20,000
<laughs> ดูจ้ะ
3 วันดู 20,000
แล้วจะให้เราเข้าใจว่ายังไงถูกไหม
คือโพลเนี่ยเวลาทำสำรวจความคิดของคนออกมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็โลกสวยนั่นแหละแต่อย่างน้อยเราก็เห็นว่าคนไทยอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ
อืม
แยกแยะได้นะ
ก็แยกแยะได้แล้วล่ะว่านี่คือสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ควรนะฮะอย่างอันเนี้ยถามว่าข่าวบันเทิงเนี่ยเขาอยากเห็นอะไรปีนี้คืออยากเห็น
อืมอืม ใช่
รายงานข่าวดีๆมีสาระและเจาะลึกแต่บอกได้เลยนะฮะว่าข่าวบันเทิงของอสมทเนี่ยนะฮะทำสกู๊ปลงทุนไปอาเซียน60 ตอนไปนู่นไปนี่นะฮะ ไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่ค่ะแต่เมื่อไหร่จะไปเจาะไปแฉไปแงะแคะดาราเนี่ยนะโอ้ยกระหน่ำ
อืม นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สรุปได้ดีมากก็คืออยากจะให้ทุกสื่อนำเสนอเป็นกลางที่สุดไม่อิงข้างใดข้างหนึ่งซึ่งอันนี้ดีนะ
ซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะคะโดยเฉพาะในยุคที่ทีวีดิจิตอลกำลังแข่งขันกันฝุ่นตลบเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่บางช่องนะเจ๊ดาราสังกัดนี้นะไปเจอมาอีกช่องเดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
เอ้า ช่องนี้ไม่ให้สัมภาษณ์นะ
อ้าวแปลว่านักข่าวยื่นไปอย่างนี้
มีแล้ว ยื่นไปดูไมค์เลยมีแม่ดาราคนนี้นี่คนนี้เลย
ไหน
ขอไม่ให้สัมภาษณ์ข้ามช่องกันแล้ว
เอาชื่อดาราไม่ต้องเอาแม่เอาชื่อ
นี่ แม่เห็นเงี้ย
ฮะ เยอะแล้วเหรอเริ่มเยอะแล้วเหรอ
โอ้ เขาไม่รู้
นี่ฉันบอกได้เลยช่องน้อยสีเนี่ยเขาไม่ให้ดาราไปออกช่องที่ต่อจากเรา
อ๋อ
ก่อนเรา
ก่อนเรา
ช่องก่อน
ไม่แต่อันนี้มันเป็นตั้งนานแล้วนี่
ไม่
เพิ่งมี
มันเพิ่งมีไงช่อง7ช่อง8ช่อง9ไงตอนเนี้ย
อ๋อ แล้วฉันบอกได้เลย ไม่ต้องพูดก็ได้
ฮะ
นี่
พูดเหรอ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้อง
อย่างเฮียอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่องเฮียอย่างเงี้ย
นี่เนี่ย
เขาไม่นั่นกันนะเขาไม่งี้
ไม่ได้เลย
ไม่อันนี้เขามีกรณีที่เขาทวิตไง
กันงี้
ใช
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงเขาไม่งี้กัน
่เขาก็เลยแม่เมื่อเขามา
ช่องดาราช่อง3เนี่ยเขาไม่ได้ช่อง8
เอ้ย แล้วจะเขียนทำไมเล่า
เต้นเขียน
คุณผู้ชมต้องขอบคุณฉันว่าฉันไม่เขียนเนี่ยฉันเล่าเลย
เต้นเขียน
อ๋อเหรอ
นี่ไงคือสิ่งที่คนชอบให้ตรงไปตรงมา
ก็คือคนดูนะชอบแต่คนที่เป็นพูดถึงเขาเนี่ยเขาเกลียดฉันนะ
เดี๋ยวมากันนะเดี๋ยวเฮียมาเฮียดู
อ่ะพักสักครู่ดีกว่าวันนี้วันจันทร์นะฮะจะเป็นหน้าที่ของพัดโตะมีตกมันลันลารออยู่
แจกของด้วยนะมีแจกของ
ใช
นี่เหรอ่อ่ะ
ด้วย
ใช่ครับพักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนนะครับ
ตกมันส์บันเทิง
ช่วงต้นปีแบบนี้ลูกค้าไปไหนกันหมดเนี่ยโฆษณาเท่ากับกระพริบตากลับมาเลยเนี่ย
เอานะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มานะฮะวันนี้
พี่เอเจนซี่คะช่วยแผ่นเงินมาให้หนูนิดนึงนะคะ
เอาอีกนี่ก็เรียกตรงไปตรงมาเห็นปะล่ะ
นะฮะถ้าเกิดไม่ช่วยกันรายการดีๆแบบนี้จะไม่อยู่นะคะ
ก็ว่ากันอย่างนั้นเลย
ใช่
โฆษณาตอนนี้ก็มีแต่โปรโมทแล้วนะคะต้นปีเข้าใจว่าเพิ่งเปิดมาแต่แผ่นเงินมานิดนึงค่ะ
อดใจหน่อยนะฮะวันนี้
SMS ยังคึกคักกันอยู่4ตอง1ตอง3ส่งมาได้
พัดโตะนะฮะตกมันละลาจะพาคุณไปที่ museum นะฮะ Bat Cat Museum and Toy Thailand อยู่ตรงศรีนครินทร์ตรง
โอ้
ตรงนี้เองทำไมฉันไม่เคยไปเลยอ่ะ
แยกบางกะปินี่เอง อ้าวไม่เคยไปเหรอโอ้ยข้างในของเล่นเต็มเลย
ไม่เคย
เธอไปเหรอเธอเคยไปเหรอ
เคยไปมาแล้ว
เหรอดีไหม
มีของเล่นแต่คือมันไม่ใหญ่มากแต่ว่าข้างในของอุดมไปด้วยของที่เป็นแบทแมนเยอะมาก
ไปดูไหม แต่แปลว่าใครที่ปลื้มซูเปอร์ฮีโร่แบทแมนเนี่ยนะฮะ
มันมีตัวอื่นด้วยนะแต่ว่าทั้งหมดในส่วนใหญ่ประมาณ
อ๋อเหรอ
80-90% เป็นแบทแมนหมดเลย
ไปดูไหมล่ะ
เอางี้เราไปดูตัวอย่างจากพัตโตะกันแล้วกันนะฮะเชิญครับ
โอ้
กลับบ้านสักคันด้วยคันนี้
ทำไรครับทำไรครับโอ้โหครับนี่แบทโมบิลตั้งแต่น้องยังไม่เกิดเลยเนี่ย
แบทโมบิลใช่ขโมยไงผมจะกลับบ้าน
ผมเป็นเจ้าของครับ
คุณเจ้าของนี่คุณเจ้าของเหรอ
ใช่ครับ
ว้ายคืนก่อนเลย
นี่โอ้โหนี่ปี 1966นะเนี่ย เท่าไหร่ 40 กว่าปีแล้ว
1966 โอ้ตายแล้ว ยังไม่เกิดเลยครับโอ้งั้นสวัสดีก่อนครับถ้าพี่เป็นเจ้าของแล้วก็สวัสดีก่อนเลยไอ้พี่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่านะครับว่าพี่เป็นใครมาจากไหนแล้วที่นี่คืออะไรครับ
นี่ฮะนี่ ครับผม ครับ ครับที่นี่คือ Bat Cat Museum and Toy Thailand นะครับพี่ก็ Bat Cat นะครับเป็นเจ้าของ
แบทแคท
Bat Cat Museum and Toy Thailand
โอ้นึกว่าแม่พี่ตั้งชื่อนี้ให้
ครับ Bat Cat มาจากแบทแมนบวก Catwoman
แต่ว่าคนจะรู้จักในฐานะของแบทแคทนักสะสม
ครับก็คือนักสะสม collector toy สายแบทแมนนะ
ใช่โอ้ก็มีแบ่งสายด้วยเหรอครับ
ครับ ครับมีฮะมีสายแข็ง มีสายญี่ปุ่น
ผลหลักที่ทำให้พี่ตัดสินใจชอบและสะสมแบทแมน
ครับผม
ซึ่งแน่นอนครับว่าชอบขนาดนี้ ข้างล่างจะมีเยอะขนาดไหน
ก็ประมาณสัก 4-5 หมื่นชิ้นเองฮะ
ให้พี่แบทแคทนำดูเลย 4-5 หมื่นชิ้นที่ว่า
ได้ครับได้ครับ
ไม่รู้จะครบหรือเปล่าแต่ไปดูกันครับผม
ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ตื่นตาจริงๆ ผมนี่ลุกขึ้นยืนอึ้งเลยครับผม เพราะว่า Bat Cat Museum and Toy Thailand แห่งนี้เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีของเล่นสะสมแบทแมนจำนวนมากที่สุด และก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจของคุณพี่สมชายหรือว่าพี่แดง หรือว่าคนในวงการเนี่ยนะครับ เรียกว่า Bat Cat คนนี้นี่แหละครับ พี่เขาเป็นนักสะสมตัวยงของเล่นแบทแมนติดอันดับหนึ่งในเอเชียครับ สะสมมากว่า 10 ปีแล้วที่สำคัญนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีของเล่นสะสมจำนวนมากกว่า 50,000 ชิ้น มูลค่าเนี่ยครับ นานวันไปก็ยิ่งนับทวีคูณ แล้วก็หาดูได้ยากยิ่งขึ้น แถมของทุกชิ้นยังมีสภาพที่ดีมากๆครับ รวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว ฟังแล้วอย่าตกใจนะครับ ฟังดีๆครับทำใจไว้ครับ 20 ล้านบาทเท่านั้นเองครับผม เดินไปเดินมาสักพักก็ครบตามจุดไฮไลท์ที่เขา mark ไว้ด้วยตัวอักษร A ถึงตัว J นะครับ ซึ่งที่ผมชอบมากเป็นพิเศษต้องยกให้ตัวอักษรตัว E ครับ เพราะว่าจุดนี้ครับ เป็น 10 อันดับสุดยอดของเล่นสะสมที่หายากที่สุดในโลก จัดอันดับโดยนิตยสาร Los Angeles Times ครับ อย่างเช่น รถสังกะสีปืนฉีดน้ำแบทแมน ชุด playset แบทแมน แล้วก็เข็มขัดเส้นนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 700,000 บาท คุณพระช่วย นี่เหมือนกับเอารถยนต์หนึ่งคันมาคาดไว้ตรงเอวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ผมดูแล้วนะในสายตาคนทั่วไปเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ มันก็เข็มขัดเท่ๆ น้องๆชอบใส่เล่น
ก็ส่วนใหญ่เข็มขัดของเล่นที่มัน playset เนี่ยก็คือว่าเด็กๆเล่นแล้วชอบทำอุปกรณ์หาย
playset คือมันเป็นหลายชิ้นใน
เป็นหลายๆชิ้นอย่างนี้ฮะทำเชือกหายทำนั้นทำนี่อันนี้คือของครบและกล่องเป็นกล่องวินเทจของแท้นี่
อย่างเดียว
48 ปีแล้วครับกล่องนี้จะ 50แล้วครับ
อ๋อ 48 ปีสภาพนี้แล้วอยู่ครบได้ขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกที่มันจะแพง
ครับผม ถูกต้องครับ
บวกกับความเป็น character แบทแมนที่พี่บอกว่ามันมีมูลค่าสูงแบบ worldwide
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับก็มาดูกล่องนี้ก็คุ้มแล้วครับผม
เชื่อแล้วล่ะครับว่าคุ้มมากจริงๆครับ เพราะว่าที่นี่มีของจริงระดับ master ให้เราได้ดูกัน โดยไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะครับ ถูกใจผมมากๆครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าข้ามจุดของแบทแมนมาตรงนี้เนี่ย ผมก็ยังได้ตื่นตาตื่นใจกับของเล่นทุกยุคทุกสมัยมากมาย ที่เขาจัดเป็นโซนต่างๆกันครับ เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ผมมากเลยล่ะครับ
ครับผม
เต็มอิ่มไปด้วยจินตนาการแล้วก็เรื่องราวที่ถ้าฟังแล้วมันจะยิ่งชอบขึ้นไปอีก
ครับ ครับผม
นะ มาเที่ยวกันได้ครับผมวันนี้พระโตขอบคุณพี่แดงมากๆ
ครับ
อุตส่าห์แบบว่าพาเดินดูแล้วชุดเป็นแบทแมนด้วยวันนี้
ใช่
<laughs> ขอบคุณพี่แดงครับผมหรือว่าแบทแคทนั่นเองครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับเชิญนะครับ
ครับผมเชิญได้ส่วนวันนี้พระตกกับตกมันล้านลาและพี่แดงแล้วก็แบทแคทคนนี้
ครับ
ลาไปแล้วสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ มันมีรถอีกคันให้ผมใช่ไหมครับเมื่อกี้ ให้เลย
โอ้นางมีตัวอื่นด้วยนี่ไม่ใช่แค่แบทแมนนะ
ใช
ใช่และ
่
น่าไป
ของสะสมของเขานะฮะอายุแก่พอๆกับเจ๊แหม่มเลยอ่ะ
โอ้โห
48 ปีบ้างล่ะ52ปีบ้างล่ะ
อย่ามาเมาสิฉันยังไม่ถึงเลย
บางตัวเจ๊แหม่มมีด้วยนี่
ฮะ
บางตัวเจ๊แหม่มมี
บางตัวมีคือเป็นคอเดียวกันชอบซูเปอร์ฮีโร่ไงอ่ะแต่วันนี้
เหรอ
คำถาม
มีนี่มาแจกนี่แก้วนะฮะเป็นมาคอ
แก้วนะฮะ
มาคอมาร์กนะฮะ
คำถามและแจก3รางวัลสำหรับแก้วมาคอนะฮะถามว่า ตู้สะสมหายาก10 ชิ้นของแบทแมนมีตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าอะไรนะฮะระหว่างตอบ1ตัว E หรือตอบ2ตัว B นะฮะคำตอบที่ถูกต้องคือตัว E นะฮะทีมงานก็พิมพ์มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอบ
อ้าวเหรอ
E แล้วส่งมาที่ 4111333 นะฮะ3ท่านแรกที่ถูกต้องรับแก้วไปเลยค่ะ
นี
มาค่อมัสนะสวยมากนี่เห็นไหมเป็นแบบฝาแล้วก็มีแบบสุญญากาศเบาๆนะฮะนี่โอ้โหเป็นไงปีใหม่เราแจกกระหน่ำอย่างเดียวนะฮะ
สวยมากสวยไหม นี่เห็นนะ นี่ นะฮะ ตอบว่าอะไรนะคำตอบอะ
ฮะคำตอบคือ E คุณผู้ชมเขาบอกเขาจะอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องมีคำถามละฮะ
ข้อ E
อ๋อไม่ต้องถามทำอะไร
นี่ไงเอามาติดตรงนี้ก็สวย
บ้า
<laughs> เอาเลยเอาไปดื่ม
เดี๋ยวเขาเอาไปกินไง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เอาไปกินเอากิน
สกปรกเจ๊
อ๋อ
แก้วนี้เจ๊กินเองนะ
หมายถึงหน้าเจ๊สกปรก
นี่มันแก้วฉันนี่มันแก้วฉันนะเนี่ย
เอาแก้วเธอเหรอเอาน้ำแปะไว้
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่าตกมันส์บันเทิงปีนี้ก็คงยังเข้มข้นเหมือนเดิมเนื้อหา
ครับ
ใช่
นะฮะแต่ว่าเพิ่มไม่ใช่เพิ่มเลื่อนเวลาเร็วขึ้น5นาทีเป็น 6:55 นะฮะเจอกันก่อน 7 โมงเช้า5นาทีแล้วก็ยาวมาแบบนี้ที่สำคัญปีนี้นอกจากมี
ใช่
คอนเทนต์ที่เข้มข้นแล้วนะฮะยืนยันว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่หลากหลายและที่สำคัญ
นี่ย้ำนิดนึง
มีเที่ยวด้วยนะได้ข่าวว่ามีเที่ยวมี
วันนี้วันแรก 11:30 น.คุณผู้ชมติดตามกติกาให้ดี
อะไรอ่ะ
ออสการ์พรมแดงปูแล้ว
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันก่อนครับ
ตกมันส์บันเทิง
วันเด็กปีนี้สนุกเต็มอิ่มตลอดทั้งวัน มาเที่ยวงานมหัศจรรย์วันเด็ก MCOT Family ช่อง 14 พบกับกิจกรรมสนุกสร้างสรรค์ สร้างอนาคตมากมาย ตื่นตาตื่นเต้นกับโชว์สุดมันของเหล่าฮีโร่โมเดิร์นไนน์การ์ตูน อึ้งทึ่งกับมายากลสุดฮาและมาร่วมสร้างอนาคตกับกิจกรรมเสริมทักษะพร้อมเล่นเกมสุดสนุกรับของรางวัลมากมายเสาร์ที่ 10 มกราคมนี้ สนับสนุนโดย
ตกมันส์บันเทิง
11:30 นย้ำอีกทีออสการ์พรมแดงปูรออยู่แล้ววันนี้เริ่มรายละเอียดวันแรก
นะ ปีนี้ปีที่ 5 แล้วนะครับที่อสมทจะทำให้ฝันของคนรักหนังฮอลลีวูดเป็นจริงเราจะคัดเลือกผู้โชคดีหรือเป็น winner ผู้ชนะเลิศเนี่ยนะฮะบินตรงไปลอสแอนเจลิสไปร่วมงาน Academy Awards นะฮะประกาศผลออสการ์ประจำปีนี้
ใช่
ติดตามแล้วกันนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิม 6:55 น.กับพวกเรา3คนในตกมันบันเทิง
ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้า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 ละลาอุราชื่นช่ำเช้ามาก็พบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง